สวัสดีค่ะ วันนี้กินน้ำยาตีนไก่นะคะ แต่บ่มักตีน รถออกไม้แต่งหลายกับบ่เป็นอันเก่าเนาะ
กินแล้วแรงเหรอ แรงบ่ได้กินข้าวไหน
ไม่กินนะทำเป็นมาแล้วผมเมา ทำใจ เสียเงิน
กะทิ
แล้วมันตัว
มันผมมันไหลพอดีกินนะ
บอก
คล้ายๆน้ำยาป่านะ ไม่เป็นน้ำยากะทิเลย น้ำยาป่าเว้ยนะ กะทิเหรอ
เขาเอิ้นน้ำยาตีนไก่
น้ำยาป่าซะ
บอก
มาคุแต่กะทิเหรอ
ใส่กะทิน้ำเอาเติมน้ำต้มไก่นะบ่ใช้หลายนะบ่ถ้ามันเจอจางบ่มันหลาย
อืม
น้ำลาย
มันหลายมันเลี่ยนอ่ะ
อืม เปิดร้านสาขาสองแล้วมันอื่น
สาขาสองพรุ่งนี้จะทำอะไรกินเวลาไหน
นะ บ่อะไรไหม เนี่ยก็
นี่คือเค้ก แม่ผมหอมไปบ่
โทรหาน้าโทรหาไอ้แม่ โทรหาเรา
ไหนบ่
ให้เราเฮ็ดให้ เฮ็ดไหมให้
เจ้างูนำไปสอนไม่รู้ฮะ
หืม โทรเลยเนาะ อันนั้นบอก มันโทรมาเมื่อวาน เฮ้ยนี่เมื่อวานนี่บอก
คืน คือเมื่อวานวะ
เมื่อวาน
อืมเมื่อวานมั้ง เอาลูกขึ้นมานะ
รถเนาะ
น้ำเงินนั่นแหละ
ขึ้นมาใส่
โคราช
เกือบลูกคำทาด
แม่นเหรอ
เกือบ เอาขึ้นเมื่อโคราชนำ
นั่นแหละ
อืมบอกเปลี่ยนมาเมื่อนั้นเมื่อวานนี่เป็นมานำพ่อเลิน
บอก
อืม
เออขึ้นเหนือดีแล้ว บ่ต้องให้มันขึ้นนะ มันก็ไป
มันก็ไปยานมันไปขึ้นรถหมู่หั่นนะ เปลี่ยนก็ได้ <laughs> เอารถคันขาวเราไปบิดเนี่ย
เป็นสติกเกอร์เลยนะ
บอก
บิด80มันก็เลยแล่นในแค่สาว <laughs> คันขาว
คนมาเห็นมุกใส่จังมุกนะฮะ
เป็นอย่างมันเจ็บ
เห็นว่าลูกคู่อะนะฮะ
ห้ามบ่ได้หรอก
บิดรถไปใส่โอ้ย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  ขึ้นไปดูของเรากินเนื้อย่างกันนะ บิดปืนปืนปืนรถเสียงดังบอกว่า
ใคร
กูข้างเลยตอบ
อ๋อเอามันไปกับแกงนะบอก
อืม
อุ้ยบ่ธรรมดาเลยเฉพาะรุ่นจากเราเนาะ มันก็มากับแกงนี่เดี๋ยวเขาบิดรถขนาดเลยให้แบบเราอะนะ
อืม
เปลี่ยนบอก
เออตีนบ้านทางแดงทางสายทางแสงกันยัง บิดตรงนี้ทาง
เดี๋ยวมีใครเขาฟังบ่รู้เรื่อง เขาเข้าใจว่าด่ามาไว้อยู่คำพาด
มันเขามันยักเมือมันก็เมืองเก้ามักเบียนพ่อแม่เมืออะไรเนาะ พ่อมันยันเขาอีพ่ออีแม่เหรอวะ
อันนี้แม่อยู่ ผ่านเลย
ให้ฟังบ่ แบบยังไง
ลำบุรีสวนเรือ
ฮะ
มันสวนอยู่หอ บุรีสวนเรือเดี๋ยวไม่หา
กูปวดกระดูก ก็สิมันน้ำมันแซ่บ โอ้ ปลากินของหวาน หวานโพด